จะมาเล่นแบบ
แข่งเรือคายัก อี พี หนึ่งจ้า มาแข่งกับมามิฝนเอง
ไม่ต้องอี
ไปเลย
พีจ้า
อี พี หนึ่งดีเผื่อเล่นต่อ มา วันนี้เราจะมาแข่งกัน
กัส มาโวกาลู
อ่ารอบมันจบแล้ว รอรอบต่อไป
จีปูอา
แบทอยู่ไหนอะลูก
หนูไม่รู้หนูอยู่ไหน
แบทมาเร็วเขาจะเริ่มแล้ว
ที
เร็ว ทู วัน มาเร็วไปแล้วเร็ว
ไม่
แบทเริ่มแล้ว
ติดหนูติดอยู่
โอ้เขาไปเร็วมาก รอบแข่งรอบไปแล้ว เริ่มไปแล้ว
เรือมาเหรอโอเค
เริ่มไปแล้ว
หนูกำลังตามรอด้วย
อืม
รอด้วยมามิหนูมีมามิมีถ้วยเท่าไหร่
ดูไงคะ
ตรงนั้น
สองถ้วยสปีดร้อย
แต่ทำไมหนูมีถ้วย
ทำไมแบทมีถ้วยเยอะ
ไม่รู้อะ
แบทไปสปิน
รอด้วยมามิ รอด้วย
น่ะแบทจะตามมิทันแล้วนะ
อยู่ไหน
อ่าดูเสียง
มัน
สามถ้วย
หนูหนูก็อยู่สามด้วย ทำไมมันไม่เจอกันอะ
แต่พายอย่างงี้ก็ได้เห็นข้างหน้าตลกดี
หนูว่าหนูเอาเวลา ไปฝึกต่อ เสียงอะไร
อืม
ไม่ได้เปิด สตรีมเมอร์
แม่มันเสียงดังลูก
ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว ปวดขี้
มีแข่ง อื้อหือ ตัดคลิปอะไรเป็นเยอะทุกที มันมีเล่นให้ก่อน
ไม่ต้องเล่นให้
อ่ะไม่ต้อง
ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับ
โอ้ยแบทแมนเขาแบบเรือเขาแบบสุดยอดเลยอะ ตอนนี้เลเวลดูตรงไหนอะ
เสร็จแล้ว เร็วไหมครับ
แบทดูสิว่าแบทสามารถเปลี่ยนเรือได้ยัง
เปลี่ยนได้แล้ว หนูเปลี่ยนได้แล้ว
แล้วเราอยู่เลเวลอะไรดูตรงไหนอะครับ
อืมไม่รู้
เปลี่ยนเรือ
มามี
ต้องใช้ห้าสิบถ้วย โอ้แบทเปลี่ยนเรือแล้ว
เท่ไหมครับ
แหม
ไม่สุ่มสปินนะครับ
ไหนสปินไม่บอกเหรอครับ
นี่ครับ
พลอยได้ด้วยพลอยได้ด้วย ได้น้ำยามา
ได้แหละ โอเคหมดรอบ
สปินได้อยู่รอบสปินได้อีกรอบ
เอ้า
ได้ถ้วย สองร้อยห้าสิบถ้วยเมื่อกี้อันนั้นเรือนั้นใช้กี่ถ้วย
ห้าสิบด้วย
ห้าสิบถ้วยซื้อได้ละ ไหนอะห้าสิบถ้วย
นี่ไง
เรือหนึ่งใช้สามร้อยถ้วย อ่ะแล้วเอาเรือออกมาใช้ยังไงอะแบท
อะไรนะคะ มา
อ่ะได้ละ ไหนแบทมีสามแบทแบทซื้ออีกเรือหนึ่งได้แล้ว
เรียนหนูไม่อยากซื้อ เอาไปซื้อไข่
ไอไอไอที่ train ที่สองใช้ ใช้ speed เท่าไหร่อะแบท
อะไรนะคะ
ที่ train ที่สองต้องมี speed เท่าไหร่
ต้องมีหนึ่งร้อย
ก็ได้แล้วนี่ก็เปลี่ยนเป็นอันที่สองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่อันอันที่สามต้องมีหนึ่งพันแต่ตอนนี้หนูมีหนึ่งพัน
ดูดูตรงไหนอะลูก
ข้างบนสุดอะ
อืม อ๋อ อ๋อโอเค
ตอนนี้อยู่อยู่ข้างๆมามีเลย
อืม
อันต่อไปของหนูก็จะเป็นห้าพันเลยเหรอนะ มามีไม่
โอ้เจ้าบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
เออ เฮ้ยเรือหนูนั่งได้สองคนมามี
มีแค่สองคนแล้วก็มี
อ๋อ
เขาเขานั่งเรือเดียวกันก็ได้นั่นน่ะ
อ๋อมันสามมันมันต้องซื้อถ้วยเพื่อที่จะเรียกคนมานั่งด้วย
อ๋อ
คนที่นั่งด้วยมันจะช่วย
อ๋อนี่ไง
ให้เรา มันจะช่วยให้เราดีขึ้นเขาจะทำให้เรา เขาจะทำให้เรือเรา
โอ้ใช้เป็นพันเลย
เขาจะทำให้เรือเราดีขึ้นมามี
อ๋อนี่ใช้ Robux
นี่ไงมีคนมานั่งเรือหนูแล้ว มามีมี
อ๋อคนนี้ใช้แค่ห้าสิบห้าสิบถ้วยเอง
ใช่
สวยด้วยไม่เอาแบบนี้เอาชายหนุ่มดีกว่ามีไม่พอ
ไม่ได้ หนูต้องเอาสาวสวย
มีเอาผู้หญิงมาก่อน
เขาจะสาวสวยคนนี้เขาจะบวก
อ่ะแล้วเขาไม่ออกมา
เอาเขาบอกมีไม่กดใช้อะสาวสวยคนนี้เขาจะ
ไหนแบทอ่ะแบทก็สาวสวยเหมือนมีเลยเนี่ย
เขาจะบวกให้เราได้ทั่วเยอะ เพราะว่าดูเขาช่วยพาย
อืมอ๋อ
ทำไมของมามีเขาไม่
เออแล้วมันมีเขาไม่ช่วยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาไม่อยากให้มามีได้
แบททำยังไงแบทต้องบอกมี
ไม่รู้อ่ะ ทำไม่เป็น
ของมีไม่ช่วยอ่ะแบทดู ให้ทุกคนดูดูของมีดิ มีพายอยู่คนเดียวนะแต่ของแบทเขาช่วยพายอ่ะทุกคน
ไม่ช่วยเลย
ทำไมของมีเขาไม่ช่วยพายเลย
ต้องต้องเป็นคนละเพศกันหรือเปล่า มามีหนูมีสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วนะ
แล้วสัตว์เลี้ยงจะช่วยอะไร
ช่วยให้ไปไวกว่าเดิม อยากอวดสัตว์เลี้ยงใหม่
ไป ไป ซื้อสัตว์เลี้ยงตรงไหนอะ
อ๋อดูเปิดของขวัญแล้วหนูได้
ของขวัญตรงไหน
ของขวัญฟรีแต่ต้องรอเวลาเป็นล้านนาที
อ๋อกดตรงนี้ ได้แล้ว ได้แล้วมีได้หนูมา
เย้ หนูได้หนูเหมือนกัน
อ๋อ นี่มีได้ได้พันแล้วเปลี่ยนได้แล้ว
มาอันเดียวกันกับหนูแล้ว
ดูดิเรือซ้อนกันเต็มเลย แล้ว แล้วอันต่อไปกี่ speed อะ
ไม่รู้ค่ะ
เขาใช้ใช้ผู้ช่วยเป็นผู้หญิงกันหมดเลย
ใช่ครับ
เรือเรือเราซ้อนกันเต็มไปหมด
อันนี้ อี พี หนึ่งเล่นอีก
ใช่ครับ
อุ้ย หนูเปลี่ยนอันได้แล้ว หนูลืมดู เปลี่ยนอันได้แล้ว
ขายเท่าไหร่ อันนั้นเท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
ยังไม่ถึงเลย
อีกอันหนึ่งเก้าสิบพัน
เก้าสิบพันก็คือเก้าหมื่น
มามีหนูได้สัตว์ใหม่ แต่ไม่ใช่สัตว์อันนี้นะ
ไปเอาสัตว์มา
หนู หนูไปเอาสัตว์อันนี้มาจาก เดี๋ยว
ไหนบอกหน่อย
หายไปไหนแล้วนะ หนูไปเอาสัตว์ แสดงว่าหนูเคยเล่นแล้วทำไมหนูได้อันนะ
อืม
มัน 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 มันต้องรับทีละวันทำไมหนูไม่เคยเล่นอะ แต่ทำไมเขารับให้หนูอันเดียวอะ
ไม่รู้
ข้างบนนี้
อืม
ทำไมมามีได้
ได้อันเดียว
ได้อันเดียวอะทำไมหนูได้สองอันอะ ทำไมหนูได้สองอันอะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ย บวกพลังให้หนูได้เท่านี้เลย
โอ้โห มันก็เปลี่ยนได้แล้วดิ มันบอกว่าอีกอันหนึ่งมันยี่สิบไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนยัง หนูบอกว่าเก้าสิบพัน อันนั้นมันบวก
อ๋อ
อีกเก้าสิบ
อันนั้นเท่าไหร่ อันนั้นอันนั้นเท่าไหร่
หนูได้ยินเสียงแม่บ้าน
อันนี้เท่าไหร่ สิบห้า จริงปะ มาแล้ว มาต่อ มีได้แบบแบทละ
อันเดียวกันเหรอ
เทนอันเดียวกันละ
เรือเหรอ
เรือ
ไม่ใช่เรือ
ไม่ เรือ เรือเท่าไหร่อ่ะ อันต่อไป
เอามามีพายอันเดียวกัน
เอาสามร้อยก็ได้แล้วนี่ พี่ก็ได้แบบแบทอ่ะ
เดี๋ยวนะมันมันมีไปทำมันอะไรมาทำไมมันมีอยู่ดีๆได้เฉยเลย มันไม่ทำยังไงอะ
อีกอัน งั้นเราไปแข่งดีกว่าจะได้เปลี่ยนเรือ
โอเค ไปกัน
ไปแข่งกัน รอบใหม่มายัง
ไม่รู้ มันมีให้กดอัตโนมัติด้วยนะมัน
อ๋อไปได้เลยพายได้เลย เอ้าแบท
หนูแซงมันมีได้แล้ว
ทำไมแบทแซงมีเร็วจังเลยอ่ะ โอ้คนอื่นเขาแซงกัน เร็วเวอร์ โอ้
ตอนนี้หนูได้หนึ่งร้อยแล้ว
ได้ถ้วยน้อยมากเลยอะ
หนูได้ถ้วยเป็นร้อยแล้วตอนนี้
ทำไมแบทได้ถ้วยเยอะอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อยากซื้อ ไปซื้อสัตว์เพิ่มดีกว่า
เอา
เผื่อจะช่วย
ไปซื้อสัตว์ด้วย หนูซื้อสัตว์อันอันใกล้ๆอันสุดท้ายได้แล้ว
อ๋อทุกคน พอเสร็จแล้วมาทุกคนมาที่เดิม
ดู
ซื้อไข่ ไปซื้อไข่ตรงไหน พายไปซื้อไข่ ใช้เท่าไหร่
อีโอพี
ใช้แค่สามเองอะ ห้าสิบถ้วย
น่า
อุ้ย
ซิกมา
ไม่พอ ไป ไปแข่งอีกหน่อย ใช้ห้าสิบถ้วย มีมีสี่เจ็ด ถ้วยไม่เห็นเพิ่มเลย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย มามี อ๋อ ได้ละ ไปซื้อสัตว์เลย
เดี๋ยวนะ หนูซื้อสัตว์แล้วทำไมหนูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย หนูซื้อสัตว์แล้วทำไมหนูไม่ได้อะไรเลย ถ้วยก็ไม่ลด แต่ทำไมมันขึ้นว่ามันลด Robux หนูแทนอะ
ไหนแบทเผลอไปเอา Robux ใช้เปล่า Robux ยิ่งมีน้อยๆอยู่
หนูจะซื้อไข่อันนี้แล้วทำไมมันขึ้นให้หนู มันมันขึ้นว่าหนูใช้ Robux ซื้อไปแล้ว อ้าว โดนเกมโกงอะ
คนช่วยพายสวย แต่ทุกคนมีคนช่วยพายเหมือนกันหมด
ดูดูซิกามารุ ดูดูซิกามารุ
ออกก่อนไปซื้อค่ะ
ผู้ชายคนนี้ต้อง แปดเค เลยเนี่ย เดี๋ยวนะหนูซื้อเรือลำต่อไปยังไม่ได้เลย
แทนแทน สัตว์ที่ได้คือ อะไรก็ไม่รู้
เอาใหม่กดตรง
นี่ไงได้แล้ว
ได้ตัวอะไรตัวปลาปลาปลา ปลาปิรายาเหรอ
คูณหกเนี่ยมันคูณหก
แต่ทำไมหนูมีสัตว์คูณสามสิบหกกับคูณหกสิบห้า พูดเรื่องจริงกันเนี่ย เย้หนูสุ่มสปินได้อีกรอบหนึ่ง ได้ห้าสิบถ้วย ก็ยังดี
ได้ มีสัตว์สองตัวแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ อ่ะ ให้แบทเปิดไข่ก่อนว่าได้อะไร
ได้ดัก
โอ้ยน่ารักอ่ะ ไปดูดิว่าคูณเท่าไหร่
หนูเปิดไข่ตัวนี้ดีกว่า
มันไม่พอ มันใช้ถ้วยซื้อไม่พอ
มันไม่ได้ใช้ถ้วยซื้อมันหลอกเอา Robux
อ่ะ ไปดู ดูในกระเป๋าดิว่ามันคูณเท่าไหร่โอ้แบทคูณต้องสามหก
อ๋อนี่
อันนี้น้อย อันนี้ได้น้อย อันนี้แบทได้มาจากไหนอะ ของดี
อันนี้หนูได้มาจากเอ่อตรง ตรงตรงตรงนี้อ่ะ
อ๋อตรงที่เปิดทำไมมีไม่
มันมันมันต้อง
ตรงนี้ไม่ได้มันต้องไปที่สอง
เพราะว่าหนูเคย เพราะว่าหนูเคย
เคยมาเล่นแล้ว
จริงๆหนูไม่เคยเล่นนะอันนี้พูดเรื่องจริงนะเนี่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
หนูเปลี่ยนเครื่องได้แล้ว
อย่าลืม
หนูเปลี่ยนเครื่องได้แล้ว
โอเค อย่าลืม
หนูเปลี่ยนเครื่องได้แล้ว
เออ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม ไลค์ subscribe อย่าลืมกดติดตาม
แชร์
subscribe กดติดตาม
คอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Orange Tulip บ๊ายบาย